สบายดีสบายดีทุกคนยินดีทุกคนเข้าสู่ Meeto AKHA girl เด้อตอนนี้คือ พวกเรากำลังจะเอามดส้มอยู่เฮือนนี่แหละเนาะ สบายดีด็อกเตอร์
เฮือน สบายดี Meeto AKHA girl
เฮ็ดอีหยังเฮ็ดอีหยังนี่
กำลังมัดคุ จีไปโต้งเอามดส้ม
เอาว้าวบ่มีแป้งบ่มีหยังเลย
สด
สดๆมีแต่โคกับไม้ เดี๋ยวเราจะเบิ่งนำกันว่า คุณพี่เขยสามารถเอามดส้มให้เราได้หรือ
ได้หรือบ่
นะคะ
คุนี่อยากน้อยนะ
หน่อยนี่ มีอันใหญ่แต่ว่า
ใหญ่ก็ใหญ่เกิน
เจอ เอาตัวนี้แหละ เดี๋ยวตอนนี้พวกเราพากันไปเบิ่งกัน ไปเบิ่งกัน ไปเบิ่งกัน มันมีสองหางแม่นบ่ แม่นบ่
พ่นทางอีกทางที่อยู่เทิงอยู่บังสู้
บ่ สิได้อยู่บ่
มันสิมีโอ้มีบอกอะไร
นี่น่ะ
โอ้บอกอะไร
ว้าว แป๊บนึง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 
เอาแป๊บนึงให้ยัง
เดี๋ยว ว้าว มันก็ใกล้จะหมดยามเดียวแล้วนะ
มันไกลยาว
หมดทั้งสองหางหางที่หนึ่ง
เอ๊ะเขาแจ้งการอยู่ด้วย
นี่จะเป็นหางที่สอง เอาอยู่ใส่ละ
ฮะ
อยู่ตีไหนอยู่ตีไหนอยู่ตีไหนแล้ว
มัดมือนะ
นี่ <laughs> มันมีแต่ไหนเดียวได้ติ
ที่โต๊ะติดอะไรมุด
แต่ ก็ได้กินอยู่ได้บรรดาทาน ก็ได้อยู่ได้เนาะ ได้น้อยหนึ่ง
ตัวนี้ออกมาครบหมดแล้วฮะ ออกมาครบขาจะหมดแล้ว
ไม่เป็นไรฉันไม่กลัว ต้องให้ตกเด้อ
แสบเนาะ นี่ตก
นี่ตัวบักใหญ่ๆทุกคนแต่ว่ามดส้มกำลังออกจาก กระดง เดี๋ยวมันจะมากัดเฮาเอาได้ นี่ ตัวบักใหญ่ มีอีกหางหนึ่งแต่ว่ามันค่อนข้างอยากสูงสูง นี่ ว้าว นี่ และนี่คือพาทุกคนเอาไข่มดส้มอยู่เฮือนนี่เนาะ เพราะว่าได้น้อยได้หลายปานใดแต่ว่ามันใกล้จะหมดยามแดแล้วนะทุกคน มันจะมีสองหางเนาะเบิ่ง เป็นยังไง อุ้ยเธอดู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 
อันนี้ไล่กว่าที่
ตัวนี้หลายก่อน ตัวเมื่อกี้ นี่ ตัวมดมันก็แบบอยากอ่อนกว่าตัวเมื่อกี้
เฮ็ดสาบ่ได้นะเฮ็ด
ทุกคน ตัวเนี้ยหางเนี้ยมันจะแบบค่อนข้างเยอะกว่าตัวเมื่อกี้นะคะหมายถึงตัวมดส้มอุ้ยอุ้ยเป็นตาสะอ่อนละทัวสุดทุเนาะ มันใหญ่เลยนะ
มาเอาลงอยู่นี่
มา อีทุกคนปีนี้คือบ่ได้ไปเอาไข่มดส้มจากเธอนี่เด้ มีแต่เธอนี่
เยอะมา
อุ้ย บ่ใส่แป้งก็ได้
เอาก็ได้ ไม่ได้กันนี่มันเลยแม่มัน
ให้มันรอถ่าให้มันหนีเนาะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันจะมากัดข่อยแล้วนะเดี๋ยวดู
รู้ว่า
นี่ ทุกคนเป็นตาสะออนเนาะเดี๋ยวจะไปขั่วใส่กับไข่ มันจะมากัด มันจะมากัดหนู
ขวดซ้ายน่ะโน่ขวดซ้ายแกงเปาเนาะเดี๋ยวเนาะ
อุ้ยใช่ใช่ใช่เดี๋ยวไปเอาปลานะคะทุกคน นี่ทุกคน
ดูดทิ่มนำนี่เป็นอาทิตย์พุ่น
พี่เดพี่เด
เขาเจาะหลังจากเจาะแล้วดูดปะเป็นอาทิตย์นะ
โตบักใหญ่ๆว้าย แต่ว่ามันใกล้จะหมดฤดูแล้วเนาะ แบบมันเริ่มแก่แล้วนะ
เอาแม่นี่แม่เป็น
<laughs> มันจะมากัดข่อยเอาเด้นี่ สองหางได้สำเนียงก็ถือว่าโอเคแล้วเด้ จับไปจับมาอยู่
จับให้มันย้ายบ่ได้ที่เห็นมันออกอยู่หั่นแล้วก็
นี่ อันนี้ไอ้เคยเนาะไอ้เคยเอาอยู่เฮือนนี่เลย
นะ
ไปซอกอีกไปซอกต้นอันนั้น ต้นอันทัดไปหั่นเดี๋ยวค่อยไปซอกก่อนเนาะว่ามีอีกบ่ อยู่เฮือนนี่เลย เอาเลยเอาเต็มที่กัดเลยกัดเลย เออจังสั่นเหรอวะ เอาดีๆเอาดีๆกัดดีๆกัดอีกกัดอีกให้มันเจ็บๆเลย เออจังสั่นเหรอวะ กัดอีก กัดให้มันสะใจกว่านี้แหมหูยอ่อนแท้ อ่อนจังเลย อ่อนจังเลย
ตั้งแต่
อ่อนมาก
ที่ของบ่ได้ไปหาปลาจากบ้านเลย
ไม่ต้องละ ไม่สนุกละ มันจะมากัดอ้ายมันจะมากัดข่อย นี่ ได้ลายอยู่เด้นี่เบิ่งเด้ เฮ้ยมันบ่ลิ้นกับข่อยแล้วเด้นี่
แต่นี่ก็มันเป็นต้องนะได้แท้ได้ว่า
ได้บักกัดบักหลายๆตัวละ จะเป็นไข่ได้นี่กัดหลายตัวนี่ ซอกอีกมีอีกบ่ พระจะแทงอ่ะถู ซอกอีกเนาะ
พอแล้วเนาะ
เฮ้ยที่นี่ก็มี
เอาไว้เนาะนี่นะ
เอาไว้เฮ็ดหยัง ยังจะซอกให้เอาอีกนี่นะ <laughs> หุยทางหลังเฮือนมีดอกไม้งามทุกคน ทางหลังเฮือนมีดอกไม้งามๆนี่ดอกอันนี้ อุ้ยสวยอะ นี่ แต่ว่าไม่ได้ปลูกเองนะคุณแม่เขาปลูกอันนี้จะเป็นขิงป่าดอกต้นขิงป่า ใช่ไหมเขาเรียกอ้ายมันมากัดข่อยอีกแล้วทุกคน พี่ เดี๋ยวเอ้ยมันตัวจะเป็นไข่แล้วได้ มากัดหลายตัวนั่นนี่นะ ไป เดี๋ยวเอ้ยเป็นไข่เด้อ บ่ยอมหนีอ้าวไปเฮ็ดหางไข่เด้อปีหน้าเอ้ยจะมาเอา <laughs> สอกอีกก็บ่เห็น ไปสอกเฮือนอันนั้นก่อนนี่ดอกไม้อันนี้นะอุ้ยน่าจะได้เอาไปปลูกอยู่ทางหน้าละพอมันงามเนาะ แม่นบ่ทุกคนว่างามบ่ สวย โอ้ย มันกัดหลายตัวมากัดอยู่หัวพี่ อุ้ย เยอะเยอะ หลายตัวมาก อยู่บ้านคอยมีมักแตงโมมักส้มโอ นึกเพียกันพัดเดไม่ล่ะมึงเร็ว ใครมาสมพัดยาแม่นึกเพียกัน เคยเดี๋ยวเราไปซอกทางนั้น แล้วมันจะหนีหมดไหมคะเนี่ย
หมดแล้วดูนี่จิมีหยัง
แล้วมันยังมีอีก 2-3 ตัว40 40 50 ตัว ปีนี้จะไปเอาไข่มดส้มจากเถื่อ
โอ้หลายเทื่อเติบ
เป็นอย่างคือบ่แบ่งกินแน่
มันบ่ได้ <laughs> ไปเทื่อใดก็จะนี่แหละ
<laughs> ได้เท่าน้อยเดียวนะ
<laughs>
แต่ว่าอันนี้แบบเป็นตาสะออนดิไข่มันใหญ่ๆอันนี้มันกินเจนี่ก็ได้คือกันนะทุกคน
กินดิบก็ได้จิเป็นหยัง
ก็เห็นแหละ
นี่
อาหารชั้นสูงเลย แต่ว่าไอตัวมดอะไม่เป็นมิตรกับเราเลย จะไปขั่วใส่กับไข่กินเนี่ยอยู่เฮือนบ่มีหางไข่มดส้มติ อร่อยค่ะทุกคนอร่อย
ไปใส่อันนั้นเนาะใส่แกงปลาเนาะ
อี
เราไปใส่แกงปลาอยู่นาก็ได้
ปะอยู่เฮือนให้มันเฒ่ากินอยู่เฮือน
บ่ไปกินอยู่นาหรือว่าให้อีแม่กินบ่
เออให้มันเฒ่ากิน
อีแม่อยากกินบ่นี่นะ ไข่มดส้มนี่นะ
เอาไปติ๊ก อยากกินอยู่นาค่อยไปหาไหมโอ้
โอ้อยากกินก็ให้แม่
ไปเอาอยู่นาเนาะ
เอา
เพราะว่า
ไปเมียนไหม
อยู่อันกกอยู่กกอันยางพารามีหลายเนาะเบิ่งป้อเต็ม
ได้หลาย
อยู่กกยางพาราแหละมันหมดเพราะว่าช่วงนั้นใบยางมันร่นเด้อ
จานเลย เดี๋ยวนี้อันมันหมดฤดูเด้เนาะฤดูเนาะ ว้าว
เอาไปให้หัวหน้าใหญ่อยู่เฮือน
โอเคทุกคนมื้อนี้ก็เอาตัวก็จะขอลาแล้วเพราะว่ามันจะไปจับป่าติดตาม EP ต่อไปเด้อคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆที่เอาไข่มดส้มอยู่หน้าเฮือนแต่ก็อยากเสนอให้ทุกคนเบิ่งนำตอนนี้คือ นี่ เอากระถาง สีชมพูไปเอาน้ำก้อนแล้วก็จะไปซื้อเครื่องดื่ม จะไปซื้อเครื่องดื่มหน่อยหนึ่งเนาะแล้วก็ ค่อยเมื่อ ยังไง นะจะขอลาละไปกับไอ้เคยแล้วก็โลชูเนาะ บ๊ายบาย